เสร็จแล้วจ้า เราไปกินกันนะคะ กรอบๆอร่อยหอม เดี๋ยวเราก็เอาปูมาคลุกกับแป้งทอดกรอบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ทอดกันค่ะ สวยมาก เดี๋ยวเทแป้งอีกหน่อยก่อน จะได้คลุกเคล้า ได้กรอบๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทอดกรอบกัน ตัวกำลังน่ากินเลย แล้วก็ทอดปูก่อนนะคะ โอ้ ชาเลย ปูทอดของเราก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาพักน้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาผัดกับน้ำซอสค่ะ พักน้ำมันก่อน น่ากินมาก กรอบ โอ้ย เดี๋ยวเรามาตำรากผักชีกับกระเทียมกันนะคะ ตำรากผักชีก่อนค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเจียวหอมกันก่อนนะคะ เจียวหอมแดงไว้ค่ะ เจียวไปเรื่อยๆจนกว่าหอมแดงจะกรอบค่ะ แล้วก็มาผัดกระเทียมกับรากผักชีกันก่อนนะคะ เราจะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มราดปูผัดผัดปูผัดปู อื้อหือหอม แล้วก็เหยาะน้ำปลาลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ ก็มาใส่น้ำตาลไปค่ะ คือน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวเราก็มาใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ เดี๋ยวจะเปรี้ยว ค่อยๆทำไป นี่ค่ะ เราก็ใส่พริกขั่วลงไปหน่อยนะคะ บี้ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่หอมเจียวลงไปค่ะ เราก็เอาปูที่เราทอดเมื่อกี้นี้มาคลุกกับน้ำมะขามค่ะ ซอสมะขามค่ะ อืม หอม หอมมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับ
มาพบปานิดกับลูกชายช่องม๊าพาEatsนะคะ วันนี้ปานิดจะชวนมากิน แม่ดูว่ามันจะไหล มากินอะไรนะปู
เมนูวันนี้เป็นปูกะตรอยราดซอสมะขามผัดกับซอสมะขาม
อ่า ผัด ผัดกับซอสมะขาม
อร่อยมากบอกเลยเพราะว่าชิมแล้วอร่อยมากอยากกิน
อร่อยมาก ลูกชายก็เขาแอบชิมหลายตัวเลย
กินตั้งแต่ทอดยังไม่ได้ผัดซอสแต่จนผัดซอสก็ไม่กินอีก
อืม อืม
มันอร่อยอ่ะมันเปรี้ยวหวานแล้วก็เอาเค็มนิดๆอื้อหือ
อร่อย สามรส สามรส
อร่อยอร่อยมาก
สามรส มากินด้วยกัน ก่อนกินป้านิดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆกันค่ะ มากินด้วยกันค่ะ
ครับ จะทำคลิปดีๆมาให้ดูเยอะๆวันนี้
วันนี้ อืมอืมอืม
วันนี้ไม่มีทานตอนแรกว่าทานเล่นแต่นิดสักนิดนึงทานกับข้าวเหนียวหน่อย
ข้าวเหนียวหุงข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ยังร้อนๆอยู่เลย
นุ่มๆนุ่มๆหืม
นุ่มมาก
กรอบๆนุ่มๆคู่กันแจ่มเลย
หนูหยิบช้อนนี่โอ้โหยังฟันโกเลยข้าวเหนียวเห็นไหมเพิ่งเพิ่งหุง
อืม
เสร็จเก่งมากหุง
คือหนูไม่เอาเยอะนะหนูเน้นกินเล่น
หุงกับหม้อข้าวไฟฟ้าเก่งมาก
อืม อืม
อืม
ข้าวเหนียวนุ่มมาก
อืมควันโกเลย
อืม มาทานด้วยกันครับ
อร่อย ข้าวเหนียวเนี่ยอร่อย
นี่โอ้โหด้วยนี่ข้าวมะขามน่ากินมากยิ้มเยิ้มเลยอ่ะคุณผู้ชมนี่ตักให้แม่ก่อน
นุ่ม ขอบคุณครับ
อืม
อืม
อืมอืม
อร่อยข้าวเหนียวอร่อย
อร่อย มาก บอกเลยดูนี่จานพูนมากคุณผู้ชมอ่าทำปูเยอะมาก
อืม
ทำปูเยอะมากบอกเลยว้า อือหือ
ว่าแต่ปานิดกินจะไอหรือเปล่าไม่รู้เพราะปานิดชอบไอ อือหือ
อร่อยมาก
อืม ดูน่ากลัวนะแต่เข้าปากไม่เหลืออะไรกรอบหมดไม่เหลือ
กรอบหมด กรอบหมดเอาไปชุบแป้งทอด อือหือ
อืม
อร่อยจริง
อืม
เมนูนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แบบ ต้องบอกเลยว่าอร่อยมาก
อืม
อือหือ
ดูกล้ามน่ากลัวนะกรอบไม่เหลือ <laughs> กรอบหมด
อือหือ
กินกับข้าวเหนียว
ซอสมะขามมัน
เอาก็ได้เหรอ
เอาไม่เอาเอากระดาษอืมซอสมะขามมันมีแบบ เปรี้ยวออกหวานออกเค็มมีรสเค็มเค็มเค็มตามนะ
เค็มสามรส อืม
อืม
แล้วก็ราดเอใส่พริกขี้หนูคั่วลงไปหน่อย
อืม อร่อยจริงบอกเลย
อร่อยอร่อยมาก
เมนูนี้ ซอสมะขามเนี่ย ตอนแรกว่าจะทำ อ่า
นี่
กุ้งก่อนแต่ทีนี้เนี่ย
นี่เคี่ยวเองเลย
พอดีว่าเจอปูก่อนแล้วอยากกินปูกระตอยมานานแล้วก็เลยแบบเอาปูกระตอยเนี่ยราดซอสมะขามคือเด็ดมากบอกเลย
อืม อืม
อันนี้อร่อยจริง
แล้วตั้งใจไปไม่เจอ พออีกวันนึงไปตั้งใจทำเมนูอื่นไปเจอ <laughs> ก็เลยต้อง
เปลี่ยนกันทันหันเลย
อืม
อือหือ ปูกระตอยมันทอดแล้วตัวมันตัวมันไม่ใหญ่ มันกรอบ
นี่เอาตัวที่มันอยู่น้ำฉ่ำๆเนี่ยมันมีกล้ามเนี่ยมันน่ากลัวนะ
แล้วมันหอมนะแม่
ว่า
แต่กรอบทั้งอัน
<laughs> คิดว่ามันจะแทงเราไหม อืม
คือตอนตอนใส่ปากอ่ะก็คือดูดีๆหน่อย
ก็หมด
อือหือ เยิ้มอ่ะ
ขนาดปนิดฟันไม่ดีนะยังกรอบได้ขนาดเนี้ย
อารมณ์เนื้อปูมัน
อือหือ
หอมกลิ่นเนื้อปูแล้วก็
อืม อืม
เข้ากันมาก เข้ากันจริง
จากช้อนเป็นมือแล้วแม่
อืมอร่อยอ่ะติดเพลินเลย
อืม
คือแบบ พูดจริงอร่อยมาก ดูดิ
อืม
อือหือ
เดี๋ยวเพลินอ่ะ
อืม มีพริกนิดนึงหอม อืมโอ้ยนี่
พริกขี้หนูคั่วพริกพริกคั่ว
อืม
ลงมือเหมือนแม่
ง่าย
อืม
ใส่ไม่ยั้งวันนี้อร่อยจริง
อร่อย อืม
ตอนแรกเขาจะไม่เอา กินไม่ได้กลัวแบบ ทอดไม่กรอบ คือ
อือหือ
คือปูเนี้ยมันเนื้อมันอ่อน มันทอดแล้วมันกรอบ คุณผู้ชมเนี่ยเยิ้มเยิ้มยั่วยั่ว
เคี้ยวเพลินไม่มีช่องว่างจะคุย
อืมอร่อยมันมันอร่อย
จริงๆแล้วไม่ต้องเอากระดองออกก็ได้แต่ปนิดจะเอาออกปะปะปนิดกลัวมันไม่กรอบ
ประเด็นคือเรื่องเรื่อง อ่า แม่เนี่ยเขาเรื่องความสะอาดด้วยเพราะว่าในเปลือกเนี่ยเราไม่รู้ว่า มันมีทรายมีอะไรก็เลยแกะออกมา
กลัวเจอตาย
ล้างมันดินมันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะแกะแล้วมันก็กินง่ายด้วยกินง่ายกว่าด้วยนะ เพราะว่าตรงกระดองมันอาจจะแข็งหน่อย แล้วก็มันมีแหลมๆด้วยอืม
แหลมแหลมข้างๆ
อืม อย่าปล่อยให้มันหลุดขา
อร่อย
กินได้ทั้งตัวคุณผู้ชม
อื้อหือ วันนี้ใส่หอมเจียวไปด้วยอ่ะหอมมาก
อืม อืม
เดี๋ยววันนี้ก็จะระคายคอ ชอบไอ
ตอนแรกว่าจะกินข้าวเหนียวนิดเดียว ขออีกหน่อย
เอาอีกใช่ไหม
อร่อย
อืม
เอามือปั้นหยิบได้ไหมเอามือหยิบเลยได้ไหม
เอาเลยแม่หนูเอานิดเดียวนะเขาบอก
มัน มันอร่อยแล้วข้าวเหนียวแบบข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวเคี่ยวโอ้ยร้อนร้อนร้อน
นุ่ม อย่างร้อน เนี่ยปานี้เคย หุงเหลือแล้วเอาใส่ตู้เย็นนะก็ข้าวเหนียวก็ไม่แข็งนะ
ข้าวเหนียวพี่เป็นอะไรที่นุ่มมาก
นุ่ม มากินข้าวเหนียวบอกแล้วอร่อย
อืม texture มีรสพริกนิดนึงหืม
อืม เคี้ยวเพลินเนี่ย
หอม เป็นไง เป็นไง เมนูนี้บอกแล้วว่าคือเด็ดมาก
เนี่ย มีให้หนึ่งเม็ดเนี่ย ดู อ่ากล้ามเนี่ย <laughs> แต่ไม่เหลือกรอบ
อืม นะ
อืม อืม
เชื่อผมอันนี้ เมนูนี้แนะนำเลยเอาไปทำตาม อร่อยมาก แล้วก็ปูกระตอยไม่แพง ราคาไม่แพง แต่
ถูกมาก
แต่จะหาได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นจังหวะมากกว่า
เออ อืม
บางทีมีไม่แพงนะ แต่บางทีไม่มีขาย ไม่ได้มีทุกวันอะไรเงี้ย
ที่ทอดเนี่ยหนึ่งกิโล เท่าไหร่รู้กิโลเท่าไหร่
ไม่บอก
<laughs> แพงมาก
แต่ไม่แพง
อืมไม่แพง
แล้วอร่อยด้วย
อืม
เนื้อปูคุณผู้ชมคิดดูดิกลิ่นมันออกหอมๆเนื้อปูอะนะ แต่มันแค่แบบตัวมันเล็กอะเนาะ
อืมอืม
เนื้อมันก็จะน้อย
อร่อยไม่แพ้หัวกุ้งเลย
อืม แล้วมาราดซอสมะขามนี่คือเข้ากันมาก
<laughs> อืม
อืม อืม
อืม
อืม นี่แม่กินตัวอย่างนี้นี่
อืม เออเออชุบน้ำบอกน้ำเยอะ นะครับ
น้ำมะขามก็ทำไม่ยากนะ เข้าไปดูได้ต้นคลิปคุณผู้ชม
อืมตัวเล็กยังกรอบหอมอ่ะ
ตัวตัวเล็กคือจะกรอบแบบ
อืม
ไม่มีความแข็งเลย
อืม เคี้ยวนี่กรอบกระจาย
กรอบชากรอบชา
อืม อืม
เอาจริงนะแค่ปูทอดกรอบก็อร่อยแล้วคุณผู้ชม เพิ่มความอร่อยไปกับซอสมะขามอีกมันคือดีมาก
อืม
อืมอร่อยถูกใจ
<laughs> เอาอีก
บอกให้ทำตั้งนานแล้วไม่ทำคือตอนแรกอะ ตอนแรกเลย
แต่พอจะทำก็หาไม่ได้อะ
ตอนแรกเลยนะคุณผู้ชมคือจะทำแค่ทอดแล้วก็มากินกับอ่า
จิ้มจิ้มบ๊วย
อะไรนะ น้ำจิ้มบ๊วยแต่
อืม
พอนึกขึ้นได้เอ้ย ถ้าเปลี่ยนจากน้ำจิ้มบ๊วยเนี่ยเราออกมาเป็นซอสมะขามเนี่ย
อือหือ
มันน่าจะเด็ดนะเพราะว่าเราไปกินพวก พวกปลาพวกกุ้งราดซอสมะขามแล้วมันอร่อยมันออกเปรี้ยวหวานออกเค็มนิดๆก็เลยแบบอ่ะ
อืม อืม
เนี่ยแหละเหมาะสมมาก
อร่อยมาก
อร่อยตรงซอสเลยเนาะซอสอร่อยมาก กินเยอะมากไม่รู้หิวด้วยหรือเปล่า
<coughs> วันนี้ป้านิดก็ลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่มากดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้ป้ากับลูกนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ เดี๋ยวป้านิดก็กินต่อขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต่อต่อต่อ
ต่อ
อร่อยมาก